ค่ะ วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศกับการจัดการของโซ่อุปทานนะคะ โดยวัตถุประสงค์ของบทเรียนเพื่อที่จะให้ทราบถึงบทบาทของเทคโนโลยีสารสนเทศในโซ่อุปทาน แล้วก็สารสนเทศของโซ่อุปทานประเภทต่างๆได้นะคะ โดย Science Technology and Innovation เป็นกลไกสำคัญในการก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบเศรษฐกิจ สังคมวัฒนธรรม การเมืองนะคะการเปลี่ยนแปลงศักยภาพทางเทคโนโลยีจะเป็นปัจจัยที่เกื้อหนุนหรือสนับสนุนให้เกิดการแข่งขันทั้งของธุรกิจเอง อุตสาหกรรม จนถึงการพัฒนาประเทศชาติต่อไป การสื่อสารที่รวดเร็วและทันสมัยจะสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน เริ่มตั้งแต่การวางแผน การดำเนินงาน การควบคุม การวัดผลการดำเนินงานทั้งระบบ โดยสามารถนำเทคโนโลยีสารสนเทศไปใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์ การติดตั้งอุปกรณ์ จี พี เอส ในการติดตามตำแหน่งนะคะของรถบรรทุกของการส่งของนะคะ การติดตามในรูปแบบของการตรวจนับนะคะสินค้ารายชิ้น อาร์ เอฟ ไอ ดี หรือการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารอิเล็กทรอนิกส์นะคะ อี ดี ไอ รวมถึงในเรื่องของการพัฒนาระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ e-commerce e-business นะคะ ระบบการช่วยสนับสนุนการตัดสินใจ ดี เอส เอส สิ่งเหล่านี้ก็คือการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการพัฒนาศักยภาพขององค์กร เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการองค์กรให้ดีมากยิ่งขึ้น อาจจะรูปแบบในระบบของลูกค้าสัมพันธ์ ในระบบการสั่งซื้อที่ใช้แบบออนไลน์นะคะ การติดตามติดต่อแหล่งวัตถุดิบกับซัพพลายเออร์ว่ามีการจัดหาแหล่งวัตถุดิบได้ตรงคุณภาพไหม มีแหล่งที่มาที่ไปของวัตถุดิบ หรือแม้กระทั่งการรับข้อมูลข่าวสารภายในภายนอกองค์กร พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ จะมี สี่ รูปแบบด้วยกัน ก็คือเป็นแบบ business to business business to customer customer to customer แล้วก็ business to government นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบที่มีลักษณะแตกต่างกัน uh, business to business ก็คือการดำเนินธุรกิจกับธุรกิจนะคะ business กับ customer ก็คือการดำเนินธุรกิจกับลูกค้าโดยตรง อาจจะเป็นค้าส่งค้าปลีกนะคะ ลูกค้ารายย่อย ส่วน business to government ก็คือกับรัฐบาล เช่นการซื้อขายวัคซีน ยุทโธปกรณ์ต่างๆนะคะ ส่วน customer กับ customer ก็คือการดำเนินธุรกิจของลูกค้านะคะ ที่มีการรับซื้อเนาะ การรับซื้อสั่งจากพวกแมคโครเนาะ จากแมคโครนะคะ ปลีกย่อยมาจำหน่ายนะคะ ในร้านสะดวกซื้อในร้านขายของชำหรือการไลฟ์สดของ แม่ค้านะคะ เครื่องสำอางเสื้อผ้าต่างๆนะคะ ดังนั้นการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็จะทำให้การดำเนินธุรกิจมันง่ายขึ้น การเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้น สามารถสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าได้ ลด ต้นทุนค่าใช้จ่ายนะคะ ที่จะต้องเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้เอกสาร รวมถึงการที่จะช่วยเพิ่มช่องทางทางด้านการตลาด การดำเนินงานให้มันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นเทคโนโลยีกับการจัดการโซ่อุปทานก็คือการนำระบบของห่วงโซ่อุปทานมาดำเนินงานให้มันทันสมัย การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัยเชื่อมโยงสิ่งต่างๆเข้าด้วยกัน สามารถ เชื่อมโยงหน่วยงานภายในองค์กร ภายนอกองค์กรให้ได้รับข้อมูลข่าวสาร ได้อย่างรวดเร็ว สามารถบริหารจัดการได้อย่างรวดเร็ว อาจจะเป็นการรับข้อมูลในเรื่องของวัตถุดิบแหล่งที่มาของวัตถุดิบ เพื่อที่จะวางแผนกระบวนการผลิตนะคะ มีการประสานงานกันระหว่างฝ่ายผลิตจัดซื้อการกระจายสินค้าเมื่อสินค้าผลิตเสร็จสำเร็จรูปแล้วเพื่อที่จะรอจำหน่ายให้กับผู้บริโภค นั้นข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงกันได้ภายในองค์กร แล้วก็ภายนอกองค์กร ผลที่ได้จากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ก็คือมีผลในด้านประโยชน์ทางด้านของธุรกิจเอง ก็จะสามารถมองเห็นภาพรวมภาพกว้างได้อย่างชัดเจนของธุรกิจว่ากำลังดำเนินธุรกิจ ผลการดำเนินงานเป็นอย่างไร ปฏิบัติถูกต้องตามนโยบายหรือกลยุทธ์ที่เราวางไว้ไหม จะต้องมีการเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานอย่างไร เพื่อจะลดต้นทุนในการเก็บรักษาหรือเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน รวมถึงการสร้างความพึงพึงพอใจให้กับลูกค้าหรือหน่วยงานที่เรามีส่วนได้ส่วนเสีย นะคะ ที่จะทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกัน เชื่อมั่นในการดำเนินงานต่อไปเนาะ ดังนั้นสารสนเทศเป็นจุดสำคัญของสมรรถนะของห่วงโซ่อุปทานที่จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจ ช่วยให้ทุกส่วนของโซ่อุปทานในการทำงานร่วมกันได้อย่าง สมบูรณ์ มีการบูรณาการนะคะ สามารถช่วยการตัดสินใจ ตามความต้องการหรือตามกลยุทธ์เป้าหมายที่เราเราวางไว้ นะคะ ตัวอย่างผู้ผลิตคอมพิวเตอร์นะคะกับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นะคะ รายหนึ่ง บริษัทพบว่าสารสนเทศที่ต้องการของลูกค้าไม่ได้ ถูกนำมาใช้ประกอบในการจัดทำตารางการผลิตและระดับสินค้าคงคลัง ดังนั้นบริษัทก็จะนำข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศ ไอ ที เหล่านี้มารวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ผลว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น เพื่อที่จะลดปริมาณ นะคะ เพื่อที่จะลดปริมาณสินค้าคงคลังให้มันเหลือครึ่งหนึ่งหรือให้มันเหลือน้อย เนื่องจากว่าเราไม่ได้นำข้อมูลตารางการผลิตกับระดับสินค้าคงคลังมาใช้ตั้งแต่แรก ดังนั้น ไอ ที เหล่านี้มันสามารถช่วยวางแผนช่วยในเรื่องของการลดปริมาณการตรวจนับสินค้าคงคลังได้ง่ายขึ้น หรือผู้จัดส่งวัตถุวัตถุดิบเองก็จะรู้ว่าสินค้าจะมาส่งเมื่อไหร่ราคาเท่าไหร่นะคะ ส่งมาจากที่ไหนสามารถตรวจสอบ แล้วก็มีการทำข้อสนธิสัญญาตกลงในเรื่องของการชำระเงินได้ การผลิตเองก็จะรู้ว่าจะต้องใช้ทรัพยากรเท่าไหร่ ผลิตในช่วงเวลาไหนนะคะ ต้นทุนการขายเท่าไหร่ ผลิตออกมาเสร็จแล้วจะเป็นสินค้าสำเร็จรูปปริมาณ ตามที่ตกลงหรือที่ต้องการหรือเปล่า ส่วนการขายปลีกหรือการจัดส่งก็จะรู้ว่าเมื่อสินค้าผลิตเสร็จแล้วจะถูกจัดส่งไปที่ไหนปริมาณเท่าไหร่ตั้งราคาได้ คำนวณต้นทุนการขนส่งได้นะคะ คุณสมบัติของสารสนเทศต้องเที่ยงตรงทันสมัยใช้งานได้นะคะ สอดคล้องกับความต้องการที่เราจะนำไปใช้ ดังนั้นบทบาทของ ไอ ที ในโซ่อุปทานนะคะ สามารถบูรณาการเข้าด้วยกันกับการประสานงานภายในโซ่อุปทานเอง ไม่ว่าจะเป็นสินค้าคงคลัง การขนส่ง สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในโซ่อุปทาน มีตั้งแต่การปฏิบัติงาน การวางแผน การจัดแผนในการดำเนินงานจัดตารางการผลิต อาจจะส่งรายงานเป็นรายสัปดาห์ เป็นรายเดือน เพื่อวางแผนการปฏิบัติงานให้มันรัดกุมมากยิ่งขึ้น เผื่อเกิดปัญหาก็จะได้สามารถแก้ไขได้อย่างทันท่วงที เป้าหมายก็จะระบุเป้าหมายการวางแผนการตัดสินใจว่าจะต้องใช้ทรัพยากรเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอนะคะ หรือปริมาณสินค้าแต่ละอย่างต้องผลิตเท่าไหร่ มีการสั่งออเดอร์เท่าไหร่ ก็จะช่วยให้ฝ่ายจัดซื้อสามารถบริหารจัดการการจัดซื้อได้ง่ายขึ้น รวมถึงกลยุทธ์นะคะ ที่จะต้องวางแผนเป้าหมายในการขายเมื่อผลิตเสร็จแล้วจะขายที่ไหนขายใครตั้งราคาขายหรือว่าวางแผนในการขนส่งให้กับลูกค้าอย่างไร นั้นข้อมูลสารสนเทศต่างๆเนี่ยสามารถนำไปปรับประยุกต์ให้เข้ากับองค์กรได้ มันก็จะมีรูปแบบการพัฒนาตั้งแต่ระบบดั้งเดิมการวางแผนนะคะ จนถึงการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ เพิ่มมากขึ้น ระบบดั้งเดิมก็จะเป็นคำสั่งซื้อการใช้ระบบคอมพิวเตอร์รุ่นเก่านะคะ ก็จะถูกการพัฒนาขึ้นนะคะ จากเดิมที่เป็นระบบดั้งเดิมอาจจะมีข้อมูลที่คับแคบไม่ได้มองเห็นภาพรวมได้อย่างชัดเจน อาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างที่เกิดขึ้น ก็จะเน้นในเรื่องของระบบการปฏิบัติการซะมากกว่านะคะ จะไม่มียังไม่มีการวิเคราะห์เชิงปริมาณ หรือวิเคราะห์ นะคะที่ลึกมาก นะคะ ดังนั้นข้อดีนะคะก็จะเป็นระบบที่มีการปฏิบัติการได้อย่างดีนะ อาจจะไม่มีประสิทธิภาพสูงมากนักนะคะ แต่สามารถใช้ได้เนาะ เนื่องจากว่ามันเป็นระบบเก่าแล้วมันก็จะมีความล่าช้านะคะ ซึ่งปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีใช้ ได้ใช้นะคะ ส่วนข้อเสียเนาะ ข้อเสียนะคะ มันก็จะมีในเรื่องของเอ่อต้องหมั่นดูแลตรวจสอบระบบอยู่ เพราะมันเป็นระบบของการปฏิบัติการเท่านั้นนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของอยู่บนพื้นฐานของเทคโนโลยีเป็น เมนเฟรม ที่ยากต่อการปรับปรุง เนื่องจากว่ามันใช้เวลานานในการประมวลผล ส่วนการพัฒนาในรูปแบบที่สองก็เป็นระบบการวางแผนทรัพยากร วิสาหกิจนะคะ ก็จะเอานำข้อมูลของเอ่อข่าวสารข้อมูลที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มมากขึ้น อี ดี ไอ เข้ามาใช้เพื่อลดทรัพยากรในเรื่องของกระดาษนะคะ อย่างที่เคยบอกไปว่าอาจจะเป็นในเรื่องของใบสั่งซื้อ ใบแจ้งหนี้ ใบแจ้งสินค้าล่วงหน้านะคะ ใบ ตรวจนับออเดอร์สินค้าก็สามารถทำแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ ก็จะช่วยลดต้นทุนตรงนี้ไปได้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ทำให้การดำเนินงานมันรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เกิดความแม่นยำลดความซ้ำซ้อนในการทำงานนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็สามารถทำให้มีความสามารถในการแข่งขันเพิ่มสูงขึ้น ส่วนบาร์โค้ดที่เคยบอกไปนะคะ ก็คือเอ่อการนำ ระบบบาร์โค้ดเข้ามาใช้ในการจัดการสินค้าคงคลังการตรวจนับตรวจเช็คสต็อกนะคะ ให้มันอยู่เชื่อมโยง กันในระบบที่จะสามารถ ดำเนินงานได้ง่ายขึ้น ตรวจนับได้ง่ายขึ้นนะคะ อาร์ เอฟ ไอ ดี ก็เป็นแผงนะคะ แผ่นแผ่นชิปวงจรที่ควบคุมในเรื่องของคลังสินค้าการกระจายสินค้าที่มีการตรวจนับ เป็นจำนวนที่มากได้นะคะ แล้วก็สามารถป้องกันเรื่องของฝุ่นละอองน้ำน้ำมันความเปียกชื้นได้นะคะ สามารถใช้ นำกลับมาใช้ได้อีกนะคะ หมายถึงว่าข้อมูลที่เขียนไปสามารถลบได้แล้วก็นำกลับมาใช้ได้อีกนะคะ อนอกจากนี้ประโยชน์ของ อาร์ เอฟ ไอ ดี นะคะ ก็ยังมีความแม่นยำนะคะ มีความปลอดภัยสูงเนาะ ยากต่อการเลียนแบบนะคะ มีความละเอียดเนาะ ทนต่อการเปียกชื้น แรงสั่นกระเทือน แรงกระแทกต่างๆ สามารถแยกความแตกต่างของสินค้าแต่ละชิ้นได้แม้จะเป็นชนิดเดียวกันก็ตามนะคะ ส่วน R อี อาร์ พี ก็คือการวางแผนและการจัดการทรัพยากรขององค์กรนะคะ ก็เป็นระบบในเรื่องของการวางแผนทรัพยากร เอช อาร์ ในเรื่องของการวางแผนบุคลากร การวางแผนสินค้าคงคลังคลังสินค้านะคะ การวางแผนการขายการขนส่งต่างๆ รวมถึงกระบวนการผลิตที่เกี่ยวข้องโดยนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเชื่อมโยงนะคะ ให้เกิดการ ประสานงานง่ายยิ่งขึ้น ว่าจะต้องกระจายสินค้าไปจากจุดไหน มีการนับสต็อกยังไงนะคะ เนาะ ก็จะมีระบบ เอ่อ Logistics Management Service เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็น M เอ่อ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู เอ็ม เอส นะคะ ที เอ็ม เอส โอ เอ็ม เอส นะคะ ที่ก็เข้ามาช่วยในการบริหารจัดการในงานโลจิสติกส์เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมี จี พี เอส นะคะ ที่ระบบเป็นระบบที่บอกตำแหน่ง การ แหล่งที่ตั้งภูมิศาสตร์นะคะว่าอาจจะติดตามรถบรรทุกรถกระบะหรือว่าติดตามตู้คอนเทนเนอร์ที่เราจะส่งนะคะส่งของจะได้รู้ว่ามันมีความปลอดภัยไหมส่งถึงมือลูกค้าไหมพนักงานขับรถดีหรือเปล่านะคะขับรถเกินความเร็วที่กำหนดหรือเปล่านะคะก็จะสามารถตรวจหาจุดพิกัดตำแหน่งได้อย่างถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ อิทธิพลของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ต่อกิจกรรมโลจิสติกส์นะคะก็มีบทบาทของธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ต่อแนวโน้มการจัดการและการพัฒนา supply chain การพัฒนาอิเล็กทรอนิกส์ต่อโลจิสติกส์ธุรกิจนะคะ เนาะการขนส่งแล้วก็การบริการส่งพัสดุ นะคะนอกจากนี้ความสำคัญของโลจิสติกส์ในพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ยังจะช่วยในเรื่องของการดำเนินธุรกิจแบบ business to customer ได้นะคะที่จะทำให้การดำเนินธุรกิจโลจิสติกส์มันสะดวกมากยิ่งขึ้น มีความสอดคล้องเชื่อมโยงกันระหว่างผู้ผลิตผู้ค้าส่งผู้ค้าปลีกนะคะ มีระบบการสั่งซื้อที่ถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้น สามารถตอบสนองความต้องการตามคำสั่งซื้อได้อย่างรวดเร็วนะคะ ลดเวลาการรอคอยหรือ ลดความผิดพลาดจากการสั่งซื้อ ทำให้เกิดความสะดวกมากยิ่งขึ้น ลูกค้าจะก็จะพึงพอใจแล้วก็อยากกลับมาใช้บริการของเราอีกนะคะ ดังนั้นการจัดส่งที่รวดเร็วมันก็จะส่งผลต่อต้นทุนที่ประหยัดนะคะ สามารถขจัด รายการสินค้าที่มันนิ่งหรือสินค้าที่มันตายได้ที่มันไม่เคลื่อนไหวได้ก็ทำให้องค์กรเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นการเชื่อมโยงกันนะคะ ของอินเทอร์เน็ตนะคะที่มี ข้อมูลข่าวสารก็สามารถเชื่อมโยงกันไปได้ทุกฝ่ายทุก หน่วยงานก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารที่มันรวดเร็วทันสมัย ดังนั้นสภาพการแข่งขันในธุรกิจปัจจุบันต่างต้องก้าวสู่การแข่งขันในโลกแบบโลกาภิวัตน์ดังนั้นอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆจึงเป็นบทบาทสำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยพัฒนาช่องทางของโลจิสติกส์โดยการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ไม่ว่าจะเป็นระบบ อี ดี ไอ อี อาร์ พี หรือการค้าแบบ business business to business นะคะก็จะทำให้การดำเนินงานการทำธุรกิจมันราบรื่นมากยิ่งขึ้นการบริหารจัดการของโลจิสติกส์ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำสะดวกราบรื่นและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะก็ลองไปทบทวนกันดูนะคะ